สวัสดีค่ะ ไทยนิยมคามสวยนะคะ แม่สวยสกลนคร วันนี้คุณแม่มาทำบุญตักบาตรนะคะ ในงาน วันตรุษจีนวันปีใหม่นะคะ ขอให้มีโชคนะคะ ขอให้ทุกท่านร่างกายแข็งแรงสุขภาพแข็งแรงนะคะ วันนี้จังหวัดสกลนครรวมตัวนะคะ ทำบุญใส่บาตรตักบาตรสามชาตินะคะสามชาติก็คือมีไทยค่ะ คนไทยก็จะใส่ชุดไทยมา เหมือนคุณพ่อเป็นคนไทย ใส่ชุดไทยมาแบบสวยเลยนะคะ คนเวียดนามก็จะใส่ชุดเวียดนามมานะคะ คนจีนก็จะใส่ชุดจีบเผามานะคะ เป็นภาพบรรยากาศที่สดสวยนะคะ วันตรุษจีนวันปีใหม่นะคะ ก็จะ เป็นบรรยากาศที่ เวลาโชว์ในงานนะคะ ก็จะมี ไทยก็จะแต่งตรงนี้ให้คนถ่ายรูป
โหลด test ทดสอบ
นี่นะคะ ให้คนถ่ายรูปนะคะ
ทดสอบหนึ่งสองสาม
อันนี้คือคนไทยนะคะ
ทดสอบ one
สวัสดีปีใหม่จ้า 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 ค่ะ ท่านผู้ว่านะคะ ก็มานะคะฝั่งนู้นก็จะเป็น ชนจีนนะคะ ธงสังเกตธงข้างบนนะคะ ก็จะมี สาม ชน อ๋อ เยอะแยะมากมาย เพื่อนจะเดินไปทางนู้นมั้งพ่อ เพื่อนเขาเจ้ายืนทางนู้นเหรอ ค่ะพ่อ ไม่เราไปนู้นเอาของ เอาถือมาเลยค่ะ ขออนุญาตค่ะ จ้าสวัสดีโอ้สาวเวียดนามสวยมาก อันนี้คือสาวเวียดนามนะคะ อันนี้คือสาวไทยนะคะ สาวไทยก็มาในชุดผ้าครามนะคะ สวยงามลายขอ ตัวนั้นเป็นลายสเก็ตทำนะคะ ลายมีโบราณเนาะ อ๋อสวยงามมากนะคะ สังเกตนะคะว่าผ้าถุงกับ
ครับกราบนมัสการพระคุณเจ้า
ผ้าซิ่นนะคะจะเป็นลายเดียวกัน ค่ะ
ขอต้อนรับท่านผู้มีเกียรติทุกท่านสู่
ค่ะ อันนี้ก็จะเป็น
พิธีทำบุญตักบาตรเพื่อความเป็นสิริมงคล
เขาเรียกว่าที่เวียดนามนะคะ
เนื่องในงานตรุษไทยสกลปีพุทธศักราช 2566 ซึ่งณขณะนี้ท่าน
ที่เวียดนามก็จะเป็นรูปแบบนี้นะคะ ค่ะที่เวียดนามคุณแม่พามาดูนะคะ
คณะผู้บริหารจังหวัดสกลนคร
นี่ก็คือ
ท่านผู้มีเกียรติพี่น้องชาวไทยเชื้อสายจีน
นี่ชาวเวียดนาม
เชื้อสายเวียดนาม
ดูเชื้อสายจีนบ้างนะ
และ ชาวไทยชนเผ่าชาวไทยสกลนครได้
เชื้อสายจีนก็จะ อยู่ฝั่งนี้นะคะ
มารวมกันณบริเวณลานคนเมืองแห่งนี้ เพื่อ ร่วมพิธีทำบุญตักบาตรพิธีทางศาสนา
ว่า เห็นพ่อไหม
ซึ่งณขณะนี้ท่านผู้ราชการจังหวัดสกลนครท่านจุรีรัตน์เทพอาจ
นี่ก็จะเป็น
ท่านกำลังจะเดินทางมาณบริเวณลานคนเมืองแห่งนี้เพื่อเป็นประธานในพิธีทำบุญตักบาตรในครั้งนี้นะครับ
พระจะนั่งอยู่บนนู้นนะคะ คืนนี้คุณแม่ก็มาลำสังเกตธงนะคะ จะมีสามสีนะคะ
ขณะนี้พระคุณเจ้า
สีเหลืองของเวียดนามนะคะ
โดยเมตตา
สีแดงของคนจีนนะคะ ผ้าครามจะเป็นของเราชาวไทยนะคะ
ของพระครู
สวยงามมาก
กิติธรรมนิวิทย์ เจ้าคณะอำเภอโพนแก้ว เจ้าอาวาสวัดศรีชมพู
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อันนี้พิ
ได้เมตตา เป็นองค์ประธานสงฆ์และ
ธีกรคนเก่งมาในชุดไทยนะ
ประกาศ
สวัสดีค่ะ
นิมนต์ ท่านขึ้นนั่งบนอาสน์นะครับ
สวัสดี สวยมากเลยค่ะ สวัสดีปีใหม่ค่ะ โชคเมืองน้ำเหมยค่ะ โชคเมืองน้ำเหมยค่ะ โชคเมืองน้ำเหมย
ครับสำหรับท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับที่เดินทางมาถึงบริเวณลานคนเมืองแห่งนี้แล้วทางเทศบาลนครสกลนครโดยท่านกรมวุฒิพัฒนานนท์นายกเทศมนตรี
เป็นภาพที่สวยงามมากนะคะ ทุกคนก็มาทำอาณา คนที่ใส่เสื้อสีน้ำตาลก็เป็นภรรยาของท่านนายกนะคะ
นครสกลนครได้จัดเตรียมสถานที่ในพิธีการในช่วงเช้าพิธีทำบุญตักบาตรเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ทุกท่าน
จกเมืองน้ำเหมยค่ะสวยมากค่ะ น้องติ๊ก
โดยได้จัดเตรียมเก้าอี้รับรอง
เขาเรียกว่า ซินเจียยุอีจินดีหัวใจค่ะน้องติ๊ก
ด้านหน้าประกอบพิธีนะครับ
สุขภาพแข็งแรงเรื่อยๆนะคะ
ให้กับทุกท่านได้นั่งเพื่อประกอบพิธี ก็ขออนุญาตเรียนเชิญทุกท่านได้นั่งประจำที่เพื่อจะได้ต้อนรับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนคร ประธานในพิธีและจะได้ประกอบพิธีตามลำดับต่อไปนะครับ
ก็จะเป็นหน่วยงานราชการนะคะ ผู้พิพากษาหัวหน้าศาลนะคะ ก็มาผู้พิพากษาหัวหน้าศาลเยาวชนนะคะ ผู้บังคับการกรมทหารราบที่นโมเคยไปอยู่นะคะ ค่ะโอ้มาทุกหน่วยงานเลยนะคะ บรรยากาศที่สวยงามมากนะคะ ทุกคนก็ เตรียมนะคะ ก็ยาวเลยนะ ยาวสุดเลย สวัสดีปีใหม่ค่ะสาวๆค่ะ อันนี้สาวไทยใช่ไหมคะ ชุดแดงๆสาวอะไรน่ะจกเมืองน้ำเหมยใช่ไหม
สาวเวียดนาม
อันนี้ลูกครึ่งนะน่ะ ครึ่งเขาเรียกว่าอะไรนะ ชินเกียยุอีชินนิ่งวัดใช้ก็ด้วยใช่ไหมเหมือนคุณแม่เลยใช่ไหม
ถ่ายมานี่หน่อยดูชุดสวยไหม
สวยมากเลยค่ะเป็นชุดไทยนะคะเพราะว่างานนี้เป็นงาน สามเผ่าเนาะ ค่ะงานสามเผ่าก็นี่ก็คือสาวไทยนะคะอันนี้คือสาวเวียดนามนะคะ อันนี้ก็สาวไทยนะคะ อันนี้ค่ะก็จะมีหลายมีเยอะเลย ค่ะอันนี้สาวไทยค่ะ สวยงามมากเลยนะคะ
ครับขออนุญาตต้อนรับทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะ ครับในช่วงเช้า
เดี๋ยวคุณแม่พาดูบรรยากาศ
ของวันนี้นะครับวัน
คุณ อันนี้จีนใช่ไหมคะ จีนใช่ไหมลูก
กรกฎาคม 2566 ซึ่งถือเป็นวันฤกษ์ดีที่จะได้
ซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้ บักหลาคำแพง
ประกอบพิธีทางศาสนาพิธีทำบุญตักบาตรเพื่อความเป็นสิริมงคล
เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศข้างใน
และในช่วงเย็นนั้นจะเป็น
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะลูกโอ้สวยงาม
งาน
สวยค่ะสวย
ที่พวกเราทุกคนได้มีส่วน
ค่ะอันนี้มาในชุดผ้าไทยนะคะ
ในการจัดเตรียมงาน
มาในชุดผ้าไทยสวยงามมากเลย สวัสดีค่ะลูก
ตรุษไทยสกล
รวยๆนะคะวันนี้วันปีใหม่อันนี้สาวๆเทศบาลใช่ไหมคะ
2566 นะครับในขณะนี้บริเวณลานถนนก็ได้รับ
โอ้อันนี้สาวถนนพระคาม
การตกแต่ง
นำโดยท่านรองนะคะ
สถานที่ต่างๆซุ้มต่างๆเพื่อต้อนรับพี่น้องชาวสกลนครและพี่น้อง
ท่านรองนะคะ อยู่ดีมีสุขร่างกายแข็งแรง นี่ร้านผ้าคาม
นักท่องเที่ยวที่ได้เดินทางมาร่วมงานตรุษไทยสกลประจำปีพุทธศักราช 2566 ในปีนี้
ธ นเจริญเนาะ ใครมาต้องเจอก่อนคุณแม่เลย ร้านคุณแม่อยู่หลังสุดนะเจอร้านนี้ก่อน
ซึ่งณขณะนี้บริเวณลานถนน
อ้าวอาจารย์ออสสวัสดีค่ะอาจารย์
ชาวทุกท่านได้
โชคดีร่ำรวยนะคะ
ชมภาพนะครับเห็นความงดงาม
อันนี้เพื่อนคุณพ่อนะเป็นอาจารย์เกษียณแล้ว
ของ ซุ้มต่างๆที่ทาง
สวยๆถนนผ้าคามค่ะ
แต่ละสมาคม
สวัสดีค่ะ
นะครับได้จัดเตรียมไว้
สวัสดีค่ะ
เพื่อ รับรองแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน
โอ้ยอะไรทำไมน่ารักจังเลยนะ มีจุกด้วย ทำไมหนูน่ารักจังเลย น่ารักจังเลยค่ะ บรรยากาศสวยงามมากนะคะ เดี๋ยวคุณแม่พาดูข้างในเนาะ ตอนนี้ท่านผู้ว่ากำลังเดินทางมาถึงนะคะ ทุกคนก็เตรียมนะคะใส่บาตรนะคะ โอ้ยขออนุญาตผ่านหน้าผ่านตา ขออนุญาตนะคะ ฝั่งนู้นเป็นของเทศบาลนะ ฝั่งนู้นเป็นของเทศบาลนะ นครสกลนครค่ะ เป็นภาพที่สวยงามมากๆเลยนะคะ เป็นภาพที่สวยงาม เป็นภาพบรรยากาศที่สวยงามมาก
บ่มีโต๊ะน้อยแม่นบ่
เป็นภาพที่หน่วยงานราชการต่างๆนะคะก็จะมา ร่วมนะคะร่วมใส่บาตรนะ ก็มาร่วมใส่บาตรกันวันนี้ซึ่งเป็นวันที่ สร้างบุญสร้างกุศลเพราะฉะนั้นวันนี้นะคะแม่สวยเอาบุญมาฝากนะคะเอาบุญมาฝาก FC สายบุญทุกท่านเลยนะคะ กราบสวัสดีแล้วก็กราบขอบคุณ FC วันนี้โชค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 ร่ำรวยค่ะสวัสดีค่ะ